เจ็บจากการเกิดแผลแตกครับเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันก็ต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้รักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงขอขอบพระคุณครับ
ในช่วงพักยกมีเงินอัดฉีดมาแล้ว ห้าหมื่น บาทให้กับทางด้านของเพชรรุ่ง ถ้าหากชนะในการชกไฟนี้ ปล่อยตัวออกมานี่เดินขยับเข้าหามีเตะเจาะยางแล้วก็มีหมัด แต่ว่าโอ้โหเดชเพชรเองก็ไม่ตกใจเคยชนะมาแล้วด้วยรู้ทางกันเป็นอย่างดีคอยบังนะครับ แล้วก็นี่แหละครับมีหมัดคอยบวกอยู่เหมือนกัน
อ้าว มาดูนะครับบนเวที แม่อาชีพโอ้โหเวลานี้อยากใครๆเป็นนักมวยถ้าบวกเกิดว่าซ้อมเสริมดีเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแม่อาชีพเยอะกว่ารางวัลอีกอ้าวรับไปก่อนนี่เลยชนะได้รับไปห้าหมื่นเอาฝ่ายแดงวันนี้นะครับก็คือเดชเพชรน้ำเงินเพชรรุ่งเอา มาดูเพชรไหนเพชรไหนอืม
ว่ามีวงในดีด้วยกันทั้งคู่นะครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ ดูซิว่าฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งจะล้างตาแก้มือได้สำเร็จหรือเปล่าหรือว่าวันนี้แหมยิ่งล้างยิ่งยุ่งยิ่งแก้ยิ่งยุ่งแต่ดูแล้วโอ้โหหน้าตานี่ ตั้งอกตั้งใจมากนะครับอัดฉีดก็มาแล้วอ่ะเดี๋ยวติดตามติดตามครับ
เมื่อวานนี้เพชรเดชคว้าชัยไปแล้ว วันนี้มาดูเดชเพชร เพชรรุ่งเองก็พยายามขยับเข้าหา เดชเพชรเองนี่ดูว่าวันนี้ก็ชกละเอียดเหมือนกันไม่รีบร้อน มีลูกถีบมีหมัดเรียกว่าอาวุธมวยก็จุกจิกขึ้นเยอะเลยนะครับ ช่วงหลังนี่พัฒนาขึ้นมาเยอะ เพชรรุ่งดูวันนี้รูปร่างนี่ดูได้เปรียบ พยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำใน แต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดมากนะ
แดงเพชรรุ่งน้ำเงินน้ำเงิน แดงเดชเพชรนะครับน้ำเงินเพชรรุ่ง แม่เพชรรุ่งนี่สูงสูงกว่าสูงกว่าเพชรรุ่งขยับไปอีก เดชเพชรแกดูดูสายตาสีหน้าแววก็แกจ้องเลยจ้องล่างนะไม่ไม่ใช่จะทำล่างนะจ้องล่างเอาถีบไปก่อน
นี่ครับมายกสองความเข้มข้นนี่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อืม อืมนี่ครับเดี๋ยวต้องดูเมื่อวานแฝดน้องครับ เพชรเดชโชว์ฟอร์มสวยไปแล้ววันนี้ต้องดูครับ เดชเพชรผู้พี่แฝดผู้พี่ว่าจะโชว์ฟอร์มสวยๆจะวินคู่ไหมฝาแฝดวินคู่ไหมครับ
ดูว่าต่างฝ่ายก็ต่างชิงจังหวะออกกันตอนนี้ยังไม่มีใครนี่ได้เปรียบชัดเจน เพชรรุ่งนี่เดินขยับเข้าหาตลอด โอ้โหมาแล้วแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้ตีหน้าก็ออกได้ดีเดชเพชรแล้วก็มีหมัดนี่คอยบวกอยู่ตลอดรับเยอะๆไม่ได้เหมือนกันครับ
อ้าวเพชรรุ่งเข้าใกล้ไปเรื่อยเข้าใกล้ไปใกล้เข้าไปอีกนิดนึงปลายยกปลายยกปลายยกสองแล้วเพชรรุ่งขยับมาขยับมาขยับหมดยกซะก่อน
คุณจิ้นเจเจนะครับดูแลและบริหารงานอยู่ที่ขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นพรรคพวกเพื่อนฝูงเรียนเชิญได้ครับทั้งปอซาวน่าเจเจมวยไทยฟิตเนสนะครับแล้วก็สวนอาหาร เจ เจ by Memory ด้วย แล้วก็สำหรับท่านที่จะหาซื้อรถมือสองที่ดีๆนะครับรถมือสองดีๆก็ต้องไปที่บริษัท เจ ที Car Center ครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจัดเจดครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม แล้วก็บริษัท ซี พี Photon Sale จำกัดผู้นำเข้า และจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ ซี พี Photon คุณภาพระดับ World Class จาก ซี พี ขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้เริ่มออกมาเดินเร็วขึ้นเพชรรุ่งแล้วก็มีแข้งขวานี่สาดเข้าไปไหลดอกสวยๆมาดูกันว่าทางด้านของเดชเพชรนี่จะมั่นอกมั่นใจไปตั้งรับเยอะๆไม่ดีนะครับเพราะรูปร่างก็เสียเปรียบด้วยมาดูกันที่วงในแล้วครับคู่นี้ผมดูแล้วว่าทางด้านของเดชเพชรเองนี่ปกติก็ในเหนียวนึบเหมือนกันครับ
นี่เลยครับ ในเรื่องมวยต้องยกให้เลยนะครับ PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับประธานบริษัทก็เสียเอานะครับคุณวิรัตแล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็หนุ่มโบ๊ทในเรื่องคู่มวยต่างๆไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ท่านดรพงศ์นะครับวิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี คุณเดชศรีประทักษ์ด้วยครับในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนเอาแทงไปแทงไปเพชรรุ่งแทงไปเอาล็อกเสียบไปเดชเพชรหมดจะอย่าแต่งตัวนานอย่าแต่งตัวเสียบไปเอาโตมาโตมาโตมาเสียบไป
นี่ครับมาไฟแดงสุราษฎร์สุราษฎร์กับนครศรีธรรมราชโอ้โห ว่าไฟแดงเคยชนะมาหนึ่งครั้งที่บุรีรัมย์แบบสนุกครับโอ้ยจิ้มลำตัวไปก่อนแต่ว่าเพชรลุงไม่สนเบียดชนติดเข้าไปติดเข้าไปตีโอ้โหตอนนี้มาเข้มข้นเร้าใจแล้วครับ
พยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าทางด้านเพชรรุ่งเริ่มจะทำได้ดีก็มาโดนเหลี่ยมกระตุกเหลี่ยมกระชากของ เดชเพชรอีกเอาละครับมาดูตอนนี้วงในตีกันเริ่มแรงขึ้นมาแล้วพอเริ่มตีได้จับได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์มาลั่นเลยครับในเวทีเริ่มตีแล้วครับตอนนี้เพชรรุ่งเอาขยมเข้าไปตีแล้วครับโอ้โหเริ่มทำงานได้ดีแล้วนะครับวงใน
เอาน้ำเงินนะครับเพชรรุ่งฝ่ายแดงเดชเพชรมันต้องสวมวิญญาณของพระประกอบสิงห์สามเหลี่ยมซะแล้วขุนเข่านิวเคลียร์นะครับ หรือแม้กระทั่งฉมวกเพชรห้าพลังอย่างนั้นเอา ลุยลุยไปลุยไปเพชรรุ่งลุยไปเอ้ามาเดชเพชรโต้มาโต้มา
เดี๋ยวต้องดูครับมาเพชรไหนเพชรไหนจะแน่กว่ากันไฟนี้โอ้ยเสียบเพชรรุ่งเสียบเข้าไปเดชเพชรก็เสียบคืนมาวงในโอ้โหจังหวะสุดท้ายทำได้สวยกว่าครับเพชรรุ่ง
โอ้โหวงในเนี่ยเริ่มทำให้ดีเริ่มเห็นแล้วเพชรรุ่งเบียดไปเรื่อยแล้วก็ดูจะมั่นอกมั่นใจด้วยตอนนี้เดินขยับเข้าไปมีแข้งขวานี่นำร่องไปก่อนโอ้โหเอาละครับคู่นี้นี่เบียดสนุกเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
ที่นักชกใส่อยู่บนเวทีครับแหมท่านผู้ชมถามว่าทำไมนวมก็สวยกางเกงก็สวยนะครับ นอกจากนอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์การฝึกซ้อมนะครับแล้วก็อุปกรณ์การแข่งขันด้วยนะครับของอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับมีเพชรยินดีอาคาเดมี่รับรองคุณภาพขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับโดยท่านประธานดิ่งอยุธยาและคุณนิพาพันธ์พงศถิตขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ไม่ถอยแล้วเดชเพชรออกมาเบียดปล้ำในสู้โอ้โหแต่ว่าดูเริ่มจะแทงได้เจ็บๆเหมือนกันเพชรรุ่งก็ไม่สนเหมือนกันวงในนี้ไล่แขนแทงกันอยู่ที่ว่าใครจะแทงได้เจ็บกว่ากันแล้วตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่โอ้โหมาได้บิดเหลี่ยมล้มลูกนี้สวยครับทางด้านของเพชรรุ่ง
เอาชนเลยเพชรรุ่งน้ำเงินเดชเพชรแดงนะเอา ซัดซัดกันไป นายล้วนๆด้วยกติกามวยไทยล้วนๆเอาเพชรรุ่งนะครับ แล้วก็เดชเพชรเอาเดชเพชรแดงน้ำเงินเพชรรุ่งดำกว่านิดนึงเข้าแล้วนาย เสียบมาถอยหลังไปเอาเดชเพชรเดชเพชรขยันขยันเอาเล็บโอ้โหยังดูดีดูดีดูดีตลอด
โอ้นี่ครับมาวันนี้คู่รอง มวยมันวันศุกร์โอ้โหตอนนี้มาสนุกและสงครามข่าวโอ้ย
โอ้โห ต่อยซ้ายลำตัวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหมัดลำตัวลำตัวโอ้ทะลวงไส้เลยนะครับโอ้โหกำลังจะดีๆเลยอ่ะ โอ้โหหมัดเดียวไม่เหลียวแลจริงๆเลยนะครับโอ้โหต่อยเข้าลำตัวนะครับ ซี่โครงซี่โครงซี่สุดท้ายด้านล่างอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวขอภาพภาพอีกทีหนึ่งโอ้โหสุดๆเลยทีเดียวนะครับมาฝ่ายแดงวันนี้นะครับเดชเพชรนะครับวอสังประภัยก็นี่มาดูลูกนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ นี่แหละครับฮุกซ้ายตัด ชายโครงซี่ล่างเลยอ่ะโอ้โหนี่ ดูดิดูอีกมุมหนึ่งมา นี่นี่แหละครับไม่ได้เก่งท้องไว้ด้วยนะครับในช่วงนั้นพอลมหายใจพอดีเลยนี่แหละเอามาดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับเดชเพชร นี่แหละครับฮุกซ้ายชายโครงด้านล่างของเพชรรุ่งโอ้ยอะไรกันเนี่ยมันมันไม่ได้เก่งท้องไว้อะสิ นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ประมาทหรือแม้กระทั่งพลาด
สวัสดีครับสวัสดีครับสมิงขาวครับ
สวัสดีครับคุณปอครับ
สวัสดีคุณพ่อคุณลุงและแฟนมวยทุกคนที่ชมมวยสดอยู่ณขณะ